ปีคศหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด โทโยโทมิ ฮิเดโยชิ สิ้นชีวิตลง เขาคือชายผู้รวมญี่ปุ่นหลังยุคสงครามยาวนานหลายร้อยปีได้สำเร็จ แต่การตายของเขากลับไม่ได้ทิ้งความมั่นคงเอาไว้ กลับทิ้งความว่างเปล่าและคำถามว่า ใครกันที่จะเป็นผู้ปกครองญี่ปุ่นต่อไป ทายาทตระกูลโทโยโทมิยังเล็กเกินไป เพียงแค่เด็กชายที่ไม่อาจปกครองบ้านเมืองได้ ขุนศึกมากมายที่เคยอยู่ใต้ร่มธงของฮิเดโยชิ จึงเริ่มตั้งคำถาม และในไม่ช้าก็เริ่มแบ่งฝักฝ่าย ญี่ปุ่นทั้งประเทศกลับเข้าสู่บรรยากาศตึงเครียดอีกครั้ง เหมือนภูเขาไฟที่กำลังรอวันปะทุ หลังการตายของฮิเดโยชิ อำนาจกลางอ่อนแอลงทันที ผู้ที่ออกมาปกป้องชื่อของตระกูลโทโยโทมิ คือ Ishida Mitsunari ขุนนางผู้ซื่อสัตย์ เป็นนักวางแผน มีไหวพริบทางการเมือง แม้ไม่ใช่นักรบที่มีชื่อเสียง แต่เขามีปณิธานแน่วแน่ เขารวมกลุ่มขุนนางและขุนศึกที่ยังภักดีต่อโทโยโทมิ เรียกตนเองว่ากองทัพตะวันตก อีกด้านหนึ่งคือ โตกุกาวะ อิเอยาสึ ขุนศึกผู้มีประสบการณ์ ผ่านศึกมามากมาย รู้จักการรอคอยและการใช้กลยุทธ์เหนือคู่แข่ง เขาใช้ทั้งไม้อ่อนและไม้แข็ง ดึงพันธมิตรตระกูลต่างๆ เข้าฝ่ายตนทีละตระกูล ก่อรูปเป็นกองทัพตะวันออก กองทัพทั้งสองต่างอ้างตนว่าเป็นผู้พิทักษ์ญี่ปุ่น แต่ความจริงแล้วคือการแย่งชิงอำนาจสูงสุด ญี่ปุ่นทั้งประเทศจึงถูกแบ่งออกเป็นสองขั้ว ราวกับดินแดนทั้งเกาะถูกฉีกเป็นสองเส้นทาง และไม่ช้าก็ต้องหันดาบเข้าหากัน กองทัพทั้งสองเคลื่อนทัพไปทั่วประเทศ ญี่ปุ่นในเวลานั้นกลายเป็นบอร์ดหมากรบขนาดยักษ์ เมืองต่างๆถูกยึดเปลี่ยนมือไปมา การปะทะเล็กๆเกิดขึ้นไม่หยุด จนกระทั่งเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันหกร้อย ทั้งสองฝ่ายเคลื่อนมาสู่ทุ่งกว้างเซกิคาฮาระ ที่ราบใหญ่ในจังหวัดกิฟุ มีภูเขาล้อมรอบ สามารถใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์ได้ชัดเจน ทุ่งกว้างนี้จะกลายเป็นเวทีที่ตัดสินว่าใครกันจะครองญี่ปุ่นต่อไป กองทัพฝ่ายตะวันตกมีจำนวนมากกว่า หนึ่งแสน นาย ตั้งมั่นด้วยความมั่นใจ ฝ่ายตะวันออกของอิเอยาสึมีกำลังราว เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น นาย แต่มีการจัดการและวินัยที่เหนือกว่า กลองศึกดังขึ้น และเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปีคศหนึ่งพันหกร้อย ก็มาถึง วันที่จะเปลี่ยนชะตาญี่ปุ่นตลอดไป
เช้าวันนั้น หมอกหนาปกคลุมทั่วทุ่งจนแทบมองไม่เห็นระยะไกล กองทัพทั้งสองยืนเผชิญหน้า เสียงกลองรัว เสียงเป่าเขาสงครามดังก้องในหุบเขา กองทัพฝ่ายตะวันตกของอิชิดะเป็นฝ่ายเปิดฉาก พุ่งเข้าปะทะแนวหน้าของอิเอยาสึ การต่อสู้เริ่มต้นทันที เสียงดาบกระทบโลหะ เสียงหอกปะทะเกราะ เสียงปืนคาบสมอระเบิดดังสนั่น ควันดินปืนหนาทึบคลุ้งไปทั่วสนามรบ เลือดแรกสาดกระเซ็นลงบนทุ่งโคลน หมอกเช้าที่เคยเงียบสงบกลายเป็นหมอกควันสงคราม อิเอยาสึยืนอยู่บนเนินสูง มองสนามรบด้วยสายตานิ่งเยือก เขาไม่สั่งบุกอย่างเร่งรีบ เขารอ รอจังหวะที่เขารู้ว่าจะมาแน่นอน ข้างสนามรบมีกองทัพหนึ่งที่ยังไม่เคลื่อนไหว นั่นคือกองทัพของโคบายากาวะฮิเดอากิ แม่ทัพหนุ่มที่อยู่ฝ่ายตะวันตก แต่กลับมีชื่อเสียงว่าไม่แน่ใจ ไม่มั่นคง เขามีกำลังราว หมื่นห้าพัน นายตั้งค่ายอยู่บนเนินสูง สามารถลงมาปะทะได้ทั้งสองฝ่าย ทุกสายตาจับจ้องว่าเขาจะเลือกใคร อิเอยาสึรู้ดีว่าโคบายากาวะคือกุญแจ เขาส่งสาร ลอบเจรจา และสุดท้ายเมื่อถึงเวลาสำคัญ เขาสั่งให้ยิงปืนใหญ่ขึ้นไปบนเนิน เป็นสัญญาณบังคับให้โคบายากาวะต้องตัดสินใจ เสียงระเบิดดังสนั่น และในที่สุดโคบายากาวะก็เลือกหันหอกใส่ฝ่ายตะวันตก กองทัพโคบายากาวะพุ่งโจมตีข้างหลังของกองทัพตะวันตก Ishida Mitsunari แทบไม่เชื่อสายตา พันธมิตรที่ควรเป็นกำลังหลักกลับหักหลัง แนวรบฝ่ายตะวันตกแตกกระเจิงทันที เสียงโห่ร้องของฝ่ายอิเอยาสึดังก้อง สนามรบที่เคยสูสีกลายเป็นการไล่ล่า แม่ทัพบางคนของฝ่ายตะวันตกเมื่อเห็นโคบายากาวะทรยศ ก็หันตามไปเข้าข้างอิเอยาสึด้วย บางคนต่อสู้อย่างสิ้นหวังจนถูกสังหารลงตรงนั้น การทรยศเพียงครั้งเดียว พลิกผลลัพธ์ทั้งสงคราม สนามเซกิกาฮาระกลายเป็นนรกบนดิน เลือดนองเต็มท้องทุ่ง ซามูไรนับหมื่นล้มลงในวันเดียว Ishida Mitsunari พยายามหนีเอาชีวิตรอด เขาเป็นนักการเมืองมากกว่านักรบ และในที่สุดก็ถูกจับกุมในภายหลัง ถูกนำตัวไปประหาร สัญลักษณ์ของการล่มสลายฝ่ายตะวันตก ทุ่งเซกิกาฮาระเงียบลงในบ่ายวันนั้น แต่เต็มไปด้วยซากเกราะที่เปื้อนเลือด ธงที่หักโค่น และกลิ่นคาวเลือดปกคลุมไปทั่ว อิเอยาสึยืนมองสนามรบที่สงบลง เขารู้ทันทีว่านี่คือชัยชนะที่เขารอคอยมาทั้งชีวิต สามปีต่อมาเขาได้รับแต่งตั้งเป็น Shogun โตกุกาวะ และก่อตั้งรัฐบาลทหารตระกูลโตกุกาวะ ที่ปกครองญี่ปุ่นยาวนานกว่า สองร้อยห้าสิบ ปี นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคเอโดะ ยุคสันติภาพที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น หลังจากศึกนองเลือดเพียงครั้งนี้ ยุทธการที่เซกิกาฮาระ ไม่ได้เพียงเป็นศึกของซามูไรนับแสน แต่คือการตัดสินชะตาของทั้งประเทศ ชัยชนะของอิเอยาสึสร้างระบอบที่มั่นคงที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น และเป็นบทเรียนว่าในสงครามไม่ใช่แค่กำลังพลหรือความกล้าหาญที่ชี้ชะตา แต่บางครั้งการทรยศเพียงครั้งเดียวก็สามารถเปลี่ยนทั้งประวัติศาสตร์ได้
ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ กดติดตามไว้เลยครับ และพบกันใหม่ในศึกหน้า